สวัสดีครับผมโปจากช่องคาโซนนะครับวันนี้ผมจะพามาชมนะชุดแต่งพร้อมกันกับตัวรถ Nissan Almera สองพันยี่สิบสาม นะครับกับสีใหม่ของเขาคือ Grey Sky Pearl นะครับกับชุดแต่งของเรานะครับแต่งเป็นยังไงกันบ้าง สเกิร์ตหน้าใหม่ออกแบบให้เข้ากันอย่างลงตัวกับตัวรถ Nissan Almera สีตามตัวรถตัดดำเส้นสีแดงครับ สเกิร์ตด้านข้างสีตามตัวรถตัดเส้นสีแดงที่มีรายละเอียดเชื่อมโยงกันกับสเกิร์ตหน้าและหลังอย่างลงตัว สเกิร์ตหลังด้านข้างสีตามตัวรถครับ ตรงกลางเป็น diffuser สีดำเส้นแดงพร้อมปลายท่อคู่ สปอยเลอร์หลังแบบแนบสีดำครับ ชุดแต่งสามารถสั่งซื้อได้แล้วผ่านโชว์รูมรถใหม่นิสสันครับ เป็นไงกันบ้างครับกับ Nissan Almera สองพันยี่สิบสาม สีใหม่สี Grey Sky Pearl ของเขานะครับผมกับชุดแต่งของเรานะครับ S-SPORTY นะครับแล้ววันนี้โปรลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับว่าจะมีชุดแต่งอะไรมาให้ชมกันอีกนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ